บางคนเนี่ย ผักโขมแดง ฝั่งนี้ ฝั่งนี้เดี๋ยวอันนี้ต้องพิสูจน์กลิ่น เพราะไม่แน่ใจว่าอันนี้เป็นงาเกาหลีหรือ อันนี้เป็น จำไม่ได้ ดมแล้วพิสูจน์กลิ่นไม่ได้ ว่าเป็นใบงาเกาหลีหรือเป็นใบชิโซะ เนี่ย สีแดงๆส่วนนี้เป็น แต่อันเนี้ยแน่เลยล้านเปอร์เซ็นต์ เป็นใบงาเกาหลี เนี่ยค่ะ ส่วนนั้นเป็นใบกุ้ยช่าย อันนี้เป็นบวบ อู้เป็นแตง นี่ทำไมใบเหี่ยวอย่างเงี้ย เป็นแตง แตงที่ไม่มีเม็ด เหี่ยวจัง ส่วนนี้เป็นดอกไม้นะ อันนี้จะกินไม่ได้ เพราะมันมีดอกอยู่ใต้ใบ เนี่ยค่ะ มันจะมีดอกแต่ดอกมันร่วงไปแล้ว ถ้าเป็นใบแบบนี้ในป่ามันมีไม่มีดอกอยู่ใต้ใบ อันนั้นน่ะกินได้เลยค่ะ นี่ก็ ส่วนตรงนี้เป็นพริก เนี่ยค่ะ อันนี้ชาเกาหลี เอ้ย ใบงาเกาหลี เขาจะเก็บ เขาจะเก็บตั้งแต่ข้างล่างเนี่ยขึ้นไปอีกหน่อยมันก็จะสูงสูงสูงขึ้น เพราะอีกหลายเดือนกว่า กว่าที่มันจะหนาว อีกหลายเดือนเลย แปลงนี้เน้นหนักไปทางกุ้ยช่ายและต้นหอม เขามีทำที่พักร้อนด้วยนะ หลบร้อน โอ้โห ดูพริกเขา ทำน้ำพริกหนุ่มได้เลยนั่นน่ะ ส่วนทางด้านนี้เป็นแก่นตะวัน ช่วงแก่นตะวันมีหัวเนี่ย อยากมาทางนี้แต่ไม่มีเวลามา เนี่ยค่ะ นี่ก็เป็นน้ำเต้า เป็นน้ำเต้า ทางนี้ก็เป็นต้นหอม เป็นผักกาด อันนี้คือผัก ไม่ใช่ผักชีล้อมนะ นี่คือผักชีน้ำ หลายคนจะไปเรียกผักชีล้อม อันนี้มันจะอร่อย อร่อยกว่าผักชีล้อมซะด้วยซ้ำ ปลูกง่ายด้วย ถอนถอนไปมีรากติดมาก็เอาไปปักลงดินมันก็งอกแล้วค่ะ อันนี้เป็นดอกไม้ ไปลานไหนดี นี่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 จะให้ดูในกระถาง เนี่ย นึกว่ามันเป็นธูปฤาษีนะ แต่พอป้า ถ่ายลงไปในโพสต์ลงไปเขาบอกว่ามันเป็นหน่อไม้น้ำ ซึ่งไม่รู้ว่ามันคือธูปฤาษีหรือหน่อไม้น้ำ ตามบ้านของพวกคนเกาหลีแล้วก็พวกคนจีนเขาก็ปลูก นั่นผักบุ้ง อันนี้ผักกวางตุ้งแน่ๆเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นลูกท้อ เนี่ยค่ะผักชีน้ำ เขาเรียกผักชีน้ำเวียดนามซะด้วยซ้ำ นี่ลูกถอ เนี่ยต้นถอ ดูผักชีน้ำเขาสิ ส่วนอันนี้ อันนี้ ป้าไม่แน่ใจว่าคือหวอซุ่นไหม คิดว่าเป็นหวอซุ่นไม่น่าจะใช่ผักกาดหอมป่า โอ้ดูหอมเขา ดูแปลงนี้ อันนี้คือที่เห็นเป็นดอกสีม่วงนี่คืองาเกาหลี โอ้ยไม่ใช่งา ชาเกาหลี เนี่ยนะที่เป็นสีม่วงๆเนี่ย เป็นต้นชาเกาหลี ไม่รู้จะพาดูล็อกไหนดี เนี่ยค่ะ ดอกสีม่วงๆเนี่ย เป็นชาของเกาหลี ส่วนมะระเนี่ยเขาปลูกกินใบ อุ้ย อุ้ย พูดผิดอยู่เรื่อย เขาปลูกกินโม กินผล กินลูกมัน แล้วใบเขาพอเขาเก็บลูกแล้ว ตอนที่เขาดึงใบทิ้ง เสียดาย เสียดายค่ะ นี่ โอ้ วันนี้ล็อกนี้เน้นงาเกาหลี เอาอีกแล้ว งาอีกแล้ว เน้นชาเกาหลี ส่วนนี้น้ำเต้า แล้วดูสิ ดูมะระเขาสิ อันนี้ก็ใบงาเกาหลี เนี่ยค่ะ นี่ งาเกาหลีมันก็จะมีสีเขียวกับสีนะคะ มีสีนั้นและสีนี้ เช่นเดียวกันกับโอบะหรือชิโซะ ก็มีสี ก็มีสีเขียวแล้วก็สีออกม่วงๆ มีปลูกดอกไม้ด้วยนะ ถ้าตรงไหนมีเสียงดนตรีป้าจะปิดเสียงนะคะ รู้สึกเหมือนจะมีเสียงแว่วๆ นี่คือ persimmon ว้าว อุ๊ย วันนี้ป้ามาเห็น ป้า ป้ามาเห็นเขาปลูกลูก